สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของวันพีชฉบับเต็มในตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบสี่ เรียกได้ว่าเป็นการเข้าสู่เนื้อเรื่ององค์สุดท้าย เนื้อเรื่องภาคสุดท้ายของวันพีชกันแล้วนะครับ เรื่องราวในตอนนี้มีอะไรพีคเยอะมากๆเลย เรื่องราวนั้นจะเป็นเช่นไรเราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่ากับตอนที่มีชื่อว่าจักรพรรดิเพลิง เรื่องราวของเราในวันนี้ได้เปิดฉากขึ้นมาที่เมืองหลวงดอกไม้แห่งวาโนคุนิ ดูเหมือนว่าคินเนมอนและก้าวปอกดาบแดงเนี่ยจะสังเกตได้นะครับว่ามีใครบางคนกำลังมุ่งหน้ามาที่เมือง ตัวของคินเนมอนเนี่ยก็เลยจะไปดูนะครับว่าผู้บุกรุกนั้นคือใครกันแน่แล้วเดี๋ยวเขาเนี่ยจะจัดการเองเพราะเขาไม่อยากให้ตัวของลูฟี่ที่บาดเจ็บอยู่อะต้องมาสู้อะไรอีกแล้ว เขาจะจัดการให้แล้วก็ห้ามให้พวกลูฟี่และกลุ่มหมวกฟางอะรู้เป็นอันขาดว่ามีผู้บุกรุกเข้ามา เหตุการณ์เองก็ตัดไปที่ผู้บุกรุกคนนั้น ซึ่งทุกคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่านั่นคือพลเอกเรียวคุกิวหรือว่าอารามากิพลเอกแห่งกองทัพเรือ ตัวของเขาเนี่ยก็กำลังเดินแล้วก็คิดอะไรไปเรื่อยอยู่ แล้วเขาก็ได้พูดขึ้นมา ความสามารถที่จะจูงใจมนุษย์ได้เนี่ยที่จะชักจูงผู้คนให้มาได้ มันเป็นเรื่องอะไรที่ยากจริงๆ แต่ในระหว่างที่กำลังพูดพึมพำคนเดียวอยู่นี่เอง เหล่าก้าวปอกดาบแดงก็ได้ปรากฏตัวออกมาต่อหน้าตัวของเขา ตัวของเรียวคุกิวเมื่อเห็นดังนั้นก็โอ้ยซามูไรอย่ามาขวางทางฉันนะอะไรของแกวะเนี่ย แต่ไรโซก็บอกว่าไอ้คนคนนี้เนี่ยมันมาจากกองทัพเรือเดนจิโร่ก็บอกว่ากองทัพเรือ งั้นคนคนนี้เองก็คือศัตรูของลูฟี่จากโลกภายนอกอย่างนั้นสินะ ทำให้เหล่าก้าวปอกดาบแดงเนี่ยไม่ได้มีท่าทีที่จะญาติดีด้วยกับตัวของเรียวคุกิว และเมื่อเรียวคุกิวเห็นท่าทางดังนั้นก็ตะโกนสวนกลับไป และพวกแกรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องโลกภายนอกแค่ไหนกันล่ะ เผ่ามังกรฟ้าน่ะคือพระเจ้าของโลกใบนี้ ประเทศอย่างพวกแกไม่ได้อยู่ในรัฐบาลโลกด้วยซ้ำจะไปมีสิทธิ์มีเสียงอะไรวะโทษทีนะ โลกนะมันก็เป็นแบบนี้นั่นแหละ แล้วจากนั้นเองเรียวคุกิวก็ได้เอามือเนี่ยจุ่มไปที่พื้นนะครับ แล้วก็มีรากต้นไม้เนี่ยงอกออกมาเต็มไปหมดเลย แล้วเขาก็ได้ประกาศชื่อท่านั่นก็คือท่าป่าต้องห้าม คินนิคุโมริโมริ และมีรากไม้อะงอกขึ้นมาเต็มไปหมด และเข้าจู่โจมเหล่าก้าวปอกดาบแดงในทันที ตัวของฉันน่ะคือผู้มีพลังของผลโมริโมริ มนุษย์ป่ายังไงล่ะ ตัวของฉันคือผู้ใช้ผลไม้ปีศาจสายโลเกียอย่างแท้จริงตัวของฉันเป็นบิดาของชีวิตทั้งมวลไม่ต่างอะไรกับทะเลนั่นแหละ นี่คือพลังของป่า แล้วเดี๋ยวฉันจะสั่งสอนบทเรียนเรื่องมนุษยชาติให้กับพวกแกเอง เราต้องสร้างสิ่งมีชีวิตชั้นล่างมาเพื่อดำรงชีวิต พวกเราเอาตัวรอดด้วยการจัดการประเทศข่มเหงประเทศ ดูถูกประเทศที่ไม่ได้อยู่ในสังกัดรัฐบาลอย่างพวกเรายังไงล่ะ ฟังให้ดีการแบ่งแยกชนชั้นนี่แหละ คือสิ่งที่สร้างเสถียรภาพให้กับโลกใบนี้ และเรียวคุกิวเองก็ได้แปลงร่างกายเป็นต้นไม้ยักษ์และโจมตีเหล่าก้าวปอกดาบแดงด้วยต้นไม้จำนวนมากที่พุ่งเข้ามาโจมตีอย่างต่อเนื่องเลยก้าวปอกดาบแดงเนี่ยพยายามป้องกันตัวแล้วนะครับผมแต่เรียวคุกิวก็พ่นต่อมา คนมากมายในประเทศนี้จะต้องตายโดยไม่มีกฎหมายข้อไหนมารองรับเลยถ้าพวกแกอยากจะหยุดฉันพวกแกก็ทำสิฉันจะฆ่าคนให้ดูนับพันถ้ามันจำเป็นจะต้องทำเพื่อจับกุมตัวของหมวกฟางลูฟี่ให้ได้และในระหว่างที่สถานการณ์กำลังคับขันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนเข้ามาช่วยเหล่าเก้าปอกดาบแดงนั่นก็คือตัวของยามาโตะยามาโตะนั้นได้พุ่งเข้ามาและเอากระบองเนี่ยฟาดไปที่หัวของเรียวคุกิวเต็มๆยามาโตะเองนะครับได้สวนกลับมาและพูดกลับไปว่าสิ่งที่เรียวคุกิวพูดออกมามันเป็นสิ่งที่ไม่มีวันให้อภัยได้เรียวคุกิวเองก็ดูจะโมโหมากๆและเขาก็ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีของยามาโตะเพราะว่ายามาโตะเองเนี่ยเป็นคนที่มีฮาคิค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากตัวของยามาโตะเองนะครับก็บอกต่ออีกว่าวาโนะคุนี้น่ะต้องทนทุกข์ทรมานจากทรราชมานานกว่า ยี่สิบ ปีตอนนี้ประเทศนี้เป็นอิสระสักทีแล้วฉันจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาขัดขวางการฉลองที่ทุกคนสมควรได้รับแต่เรียวคุกิวก็สวนกลับมาแล้วแกเป็นใครกันล่ะยามาโตะก็พูดสวนกลับไปว่าฉันเนี่ยคือยามาโตะลูกชายของไคโดเรียวคุกิวเองได้ยินดังนั้นก็ยิ่งตกใจเลยลูกชายของไคโดอย่างนั้นเหรอแต่ทันใดนั้นเองตัวของยามาโตะเนี่ยก็ได้พุ่งเข้ามาในร่างของมังกรนะครับตัวของเขาเองก็ต้องการจะเข้ามาช่วยเหมือนกันข้าน้อยเห็นด้วยกับเจ้านะยามาโตะเราจะไม่ยอมให้เจ้าแตะต้องวีรบุรุษของพวกเราที่กำลังรักษาตัวอยู่หรอกแล้วจากนั้นตัวของโมโมโนสุเกะก็ได้ใช้ท่าโบโรเบรตนะครับลอกเลียนแบบไคโดมาแต่กลายเป็นว่าลอกเลียนไม่สำเร็จนะครับไม่ได้มีไฟอะไรเนี่ยพุ่งออกมาด้วยเลยนะครับผมเรียวคุกิวก็งงว่านั่นมันควรจะเป็นอะไรกันเนี่ยจู่ๆมาบ่นอะไรของมึงวะแต่โมโมเองก็ไม่ถอดใจนะครับแม้ว่าจะใช้โบโรเบรตไม่ได้เนี่ยก็พุ่งไปกัดเรียวคุกิวแม่งเลยนะครับผมโดยเรียวคุกิวเองเนี่ยนะครับก็ถูกตัวของโมโมลากให้พ้นออกไปไกลจากเมืองหลวงแต่สาเหตุที่ตัวของโมโมะได้โอกาสในการลากเรียวคุกิวไปไกลขนาดนั้นก็เพราะว่าเรียวคุกิวยังงงอยู่เลยครับว่าไอ้นี่มันอะไรกันวะมีมังกรสีชมพูแบบนี้บนโลกด้วยเหรอมันมีพลังผลปีศาจอะไรแบบนี้ด้วยหรือไงกันแต่พอเขาตั้งสติได้เนี่ยนะครับเขาก็จัดการโมโมะได้ไม่ยากนักเลยโดยเขาได้ใช้กิ่งไม้ขนาดยักษ์พุ่งขึ้นมาแล้วรัดตัวของโมโมะเอาไว้ยามาโตะเองต้องการที่จะพุ่งเข้ามาช่วยโมโมโนสุเกะเอาไว้นะครับแต่โมโมโนะเองก็สวนกลับไปว่ายามาโตะไม่ต้องเข้ามายุ่งนี่คือการต่อสู้ของตัวเขาเองแล้วจากนั้นเหตุการณ์เนี่ยก็ได้ตัดออกมาจากฝั่งของวาโนะคุนิมายังทะเลใกล้ๆที่เป็นที่อยู่ของกลุ่มโจรสลัดผมแดงในตอนนี้ดูเหมือนว่าแชงเองเนี่ยก็จะอยากเจอลูฟี่ไม่เบาเลยนะครับในตอนนี้ลูฟี่เองก็ได้เป็นโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ไปแล้วแชงเองก็ได้นึกถึงอดีตในตอนที่เขาเคยมาวาโนะในวันที่แยกทางกับโอเด้งและเขาเองเนี่ยก็คิดว่าตอนนี้โมโมะกับฮิโยริก็คงจะโตเรียบร้อยแล้วสินะแล้วต่อจากนั้นเองสมาชิกในกลุ่มคนอื่นๆเนี่ยก็ได้เข้ามาตื้อแชงซะหน่อยเฮ้ยไปเจอกับลูฟี่หน่อยเถอะนะแต่ดูเหมือนว่ายาซบเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้ามาเล้าหรือด้วยเพราะเขาก็ยังไม่ได้เตรียมใจที่จะเจอกับลูกชายของตัวเองแต่ในขณะที่แชงกำลังถูกเล้าหรืออยู่นี้เองเขาก็ได้นึกย้อนอดีตกลับไปในวันที่กลุ่มโจรสลัดผมแดงได้ทำการบุกไปชิงผลโกมุโกมุหรือว่าผลฮิโตฮิโตโมเดลนิกะมา โดยก็จะได้เห็นตัวของฮูฮูในตอนหนุ่มด้วยฮูฮูเองก็งงนะครับว่าเฮ้ยมึงจะมาบุกเรือนี้ทำไมวะเรือนี้ไม่ได้เป็นเรือเก็บสมบัตินะเว้ยมันไม่ได้มีสมบัติอะไรอยู่เลยมีแค่ผลปีศาจลูกเดียวเท่านั้นเองแล้วจากนั้นเหตุการณ์ก็ได้ตัดกลับมานะก็ได้เห็นอดีตกันแวบหนึ่งนะครับโดยตัวของแชงเองเนี่ยก็ถูกทุกคนนะเข้ามาเล่าหรือกันใหญ่เลยรวมไปถึงสมาชิกใหม่ก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าตัวของแชงเนี่ยรู้จักกับตัวของลูฟี่ด้วยแต่แชงเองก็ได้บอกว่าเขาเองเนี่ยไม่ได้คิดจะไปเจอกับลูฟี่หรอกตัวของคนอื่นก็เลยเหวอกันเลยครับทำไมล่ะทำไมถึงไม่ไปเจอกับลูฟี่ซึ่งแชงก็ได้พูดต่อว่าเตือนฉันหน่อยละกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นในเมืองในอานัตของเราใช่แล้วแชงกำลังพูดถึงวีรกรรมที่บาโทโลมิโอไปสร้างเอาไว้นะครับโดยบาโทโลมิโอเนี่ยได้ไปเผาธงของกลุ่มโจรสลัดผมแดงและเอาธงของลูฟี่ขึ้นมาแทนทำให้สิ่งที่แชงจะเป็นจะต้องรีบไปทำในตอนนี้ไม่ใช่การไปหาลูฟี่แต่เป็นการไปจัดการเรื่องของบาโทโลมิโอก่อนแล้วจากนั้นเนี่ยแชงก็เดินไปรินเหล้ามาดื่มสักกึ๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ได้บอกกับเบนเบคแมนว่าเฮ้ยเบคฉันคิดว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องร่วมวงต่อสู้เพื่อวันพีซกันแล้วแล้วจากนั้นเหตุการณ์ก็ได้ตัดมาที่ฝั่งของรัฐบาลโลกที่ดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยกำลังวุ่นวุ่นวายกันอยู่เลยนะครับในตอนนี้มีการประชุมเกิดขึ้นอยู่โดยการประชุมนี้ก็มีแต่เจ้าหน้าที่ระดับสูงประกอบไปด้วยตัวของจอมพลอย่างอาคาอินุพลเอกคิซารุและรวมไปถึงทหารเรือปริศนาอีกคนทหารเรือปริศนาคนนั้นได้พูดกับอาคาอินุว่าเราจะปล่อยให้คณะปฏิวัติทำอะไรตามใจชอบแบบนี้ไม่ได้แต่อาคาอินุก็ตอบกลับมาว่าเรารู้แล้วแต่เราไม่มีกำลังพอสำหรับในการจัดการทุกๆเรื่องแล้วจากนั้นเองทหารเรือปริศนาเนี่ยก็ได้พูดต่อมาอีกในตอนนี้จักรพรรดิเพลิงซาโบได้กลายเป็นฮีโร่ของโลกทั้งใบไปแล้วตัวของเนเฟลตาลีคอบบาหนึ่งในสายเลือดสมาชิก ยี่สิบ อาณาจักรที่ก่อตั้งรัฐบาลโลกเมื่อ แปดร้อย ปีก่อนได้ถูกสังหารลงนับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของคณะปฏิวัติและในช่วงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากการสังหารที่โซนที่อยู่อาศัยของเผ่ามังกรฟ้าสัญลักษณ์ของชนชั้นสูงอย่างรอยเท้ามังกรฟ้าก็ได้ถูกทำลายนี่มันคือการประกาศสงครามกันแล้วแม้ว่าทั้งตัวของฟูจิโทระและเรียวคุกิวจะถูกเรียกไปตามคำสั่งของเผ่ามังกรฟ้าแต่คณะปฏิวัติก็สามารถปลดปล่อยตัวของบาโทโลมิวคุมะออกมาได้และพวกมันก็ยังได้หลบหนีไปพลเอกไม่สามารถต่อสู้ได้อย่างเต็มกำลังในดินแดนของพระเจ้า อาคาอินุเองก็พูดสวนกลับไปนายไม่ต้องมาพูดแก้ตัวให้พวกมันหรอกไอเรื่องการหายตัวไปของเจ้าหญิงวีวีมันได้เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันกับที่คอบบ้าได้ถูกฆ่าหรือเปล่าและก่อนที่ทหารปริศนาคนนั้นเนี่ยจะตอบออกมานะครับเขาก็ได้เปิดเผยตัวตนออกมาให้เราได้รู้ว่าเขาเนี่ยคือหัวหน้าหน่วยสืบสวนอาชญากรรมของกองทัพเรือคุโรอุมะหรือว่าม้าดำนั่นเองนะครับชื่อจริงๆของเขาเนี่ยมีชื่อว่าเทนเซโดยเขาก็บอกว่าเรากำลังสืบหาการหายตัวไปอยู่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าวก็เป็นได้อาคาอินุเองก็พูดต่อมาอีกว่าในตอนนี้อาราบัสตาคงวุ่นวายน่าดูเลยละสิคุโรอุมะก็ได้ตอบกลับไป เรือของพวกเรายังอยู่ที่เลดพอร์ตและฉันคิดว่ามันยังไม่ควรถูกส่งกลับไปหรอกคิซารุเองก็ได้พูดสวนขึ้นมาแล้วเรื่องคดีของการพยายามฆ่าเซนชาลอสล่ะมันไปถึงไหนกันแล้วคุโรมะก็ได้บอกว่าในคดีที่กำลังสืบสวนกันอยู่มีการแทรกแซงมาโดยกลุ่มอัศวินแห่งพระเจ้ามันทำให้เรื่องราวเนี่ยมันซับซ้อนไปหมดเลยอาคาอินุก็เลยบอกว่างั้นก็ปล่อยมันไปเลยแล้วกันมันจะทำอะไรก็ทำไปและก่อนที่จะจบการประชุมในครั้งนี้ตัวของคุโรอุมะก็ได้บอกว่ามันมีข่าวลือที่ว่ากันว่าตัวของซาโบเป็นคนชักใยเบื้องหลังคดีทั้งหมดนี้การก่อปฏิวัติของแปดอาณาจักรก็เกิดขึ้นหลังจากที่ผู้นำกลับจากริเวอรี่ทั้งนั้นเรื่องเหล่านี้กำลังจุดกระแสของการปฏิวัติขึ้นมาและมันทำให้ผู้คนเนี่ยสรรเสริญตัวของซาโบเป็นอย่างมากผู้คนยกย่องตัวของเขายิ่งกว่าผู้บัญชาการสูงสุดของคณะปฏิวัติอย่างไอ้มังกรกบฏดากอนซะอีกแต่ความน่ากังวลของกองทัพเรือยังไม่หมดแค่นี้เพราะคิซารุก็พูดขึ้นมาต่อแล้วในตอนนี้เนี่ยน้องชายของหมอนั่นไอ้หมวกฟางลูฟี่เองก็ได้เป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิแล้วเหตุการณ์ก็ตัดไปที่ชายคนหนึ่งที่กำลังป่าวประกาศกำลังประท้วงออกมาอยู่เลยระบบเก่าของโจรสลัดได้ถูกทำลายลงไปแล้วด้วยฝีมือของน้องชายจักรพรรดิเพลิงซาโบตอนนี้น่ะมันถึงเวลาที่ยุคสมัยจะเปลี่ยนไปแล้วและดูเหมือนว่าเหตุการณ์ก็จะตัดกลับมาที่ฝั่งของอาคาอินุที่กำลังมองไปที่ทะเลกันแล้วก็เซ็งๆกับงานของตัวเองนิดหน่อยดูเหมือนว่าฉันเองเนี่ยจะได้เป็นจอมพลในยุคที่เฮงซวยแบบนี้สุดๆไปเลยสินะ แต่เอาเถอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเข้ามาเดี๋ยวเขาจะจัดการให้หมดเอง และเราก็คงจะได้เห็นกันแล้วนะครับผ่านการเปิดฉากเรื่องสุดท้ายออกมาเนี่ยนะครับผมมันก็จะได้รู้แล้วล่ะว่าศัตรูสุดท้ายจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นรัฐบาลโลกกองทัพเรือมากกว่าจะเป็นหนวดดำนะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับว่าเรื่องราวนั้นจะออกมาเป็นเช่นไรและนี่ก็คือเรื่องราววันพีซในตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบสี่ ฉบับเต็มหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วครับผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ